วันนี้เราจะพามากินแดงแหนมเนืองนะครับที่จังหวัดหนองคายครับ นี่เมนูก็เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ทีเด็ดก็เคยยำหมูยอ อันนี้ก็ปอเปี๊ยะทอดครับทุกคน นี่ทีเด็ดเลยนี่ครับ ยำ นี่ครับยำขนมจีนครับ สุดยอด ผมบอกเลยว่าเมนูนี้ อร่อยมากครับนี่ครับ น่ากินมาก รสชาตินี่ คล้ายๆกับ หมี่กะทิเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ จัดจ้านมากครับนี่
เขาใส่อะไรมากอะ
อ่าครับสวัสดีครับทุกคนมา วันนี้เรากินแบบแหนมเนืองกันนะครับว่ารสชาติมันจะต่างกับอุดรไหม หรือเปล่า อืม โอ้ย คนเยอะเชียว บรรยากาศริมโขงนะครับ ก็ผมก็ได้สั่งเป็นเมนูแหนมเนืองชุดเล็กนะครับ แล้วทีนี้เป็นก็ ปอเปี๊ยะทอดนี่ครับปอเปี๊ยะทอดก็ไม่แพงราคาเจ็ดสิบห้าบาท แล้วก็ยำขนมจีนเนี่ยที่เด็ดเลยผมจะมากินยำขนมจีนด้วยครับ แล้วก็ ยำหมูยอใช่ไหม โอเคโอเคครับ ยำขนมจีนก่อน อืม มันจะเหมือนขนมจีน แบบไหน
เขาใส่อะไรมากอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
กินอย่างเดียว มาครับ อืม ออกหวานๆเปรี้ยวๆ แล้วก็ มีหัวปีด้วยครับ หมูยอ หรือว่าโอเคใช้ได้ครับ อ่ะ อืม มาลองปอเปี๊ยะทอดกันนะครับ นะครับวิธีกิน อืม อืม ร้อนๆเลย นี่ กรอบ อร่อยนะ ยำหมูยอ ยำใช้ได้ คือ ตัวของแดงแหนมเนืองนี่เหมือนเขาจะ ย่างอบแห้งนะ เนี่ย ไม่มี ความมันเลย ลองชิม นี่กับผัก อร่อย ชอบที่สุดคือก็ ปอเปี๊ยะทอด
เนี่ยเหรอ
มันกรอบ แล้วก็เหมือนเขาอุ่นมาให้เรากินใหม่ๆยำหมูยอก็คือทีเด็ดด้วยนะ
อยู่อุดรไม่มี
ไม่ใช่ ก็สำหรับใครที่อยากมาทานแหนมเนืองนะครับก็จะมีที่อุดรแล้วก็หนองคายครับกับหนองคายนี่ก็ จะอยู่ในตัวเมืองนะครับถนนติดริมโขงครับ ก็ถือมาลองได้ครับเป็นสองเจ้า เขาก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ โอเคบ๊ายบาย